นี่อีกหนึ่งหนึ่ง
โอ้
ตูมก็มี
ย โอ
อีก้นะครับ
ย เอาตัวผีก่อนไอ้พี่
นะครับ
โอ้ย
นี่ครับรุ่นนี้เป็นดอกบือแล้วเนาะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเห็ดหลายบ่ลูก เห็ดหลายเห็ดหลายบ่ โอ้ยเห็ดหลายนี่โอ้ยเจ็บใส่เจ็บใส่
สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินนะจ้า
ม สวัสดีเป็นไงมีไงพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกับบานวิ่งกับหนึ่งหนึ่งนะครับในตอนเสาร์ของสีไรหนึ่งหนึ่งวันนี้
ในตอนเสาร์ของวันศุกร์เนาะจ้าตรงกับวันที่สามสิบจ้าเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
วันนี้ก็ขึ้นเขานะครับผมมาหาเห็ดอยู่เทิงเขาสองตาดนะครับอยู่ในเขตบ้านสังหอมตำบลหอยคาอำเภอบุญทลีจังหวัดอุบลราชธานีนะครับหลังจากเมื่อวานว่าสิมามาบ่หอดน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
เก็บเห็ดอยู่ข้างล่างก่อนนะครับ ก็ส่วนหลักๆก็สิเป็นเห็ดมันปูไปจากมื้อนี้ก็ได้เนาะ
แม่นจ้าบัดห้าพบพอเฮ็ดแนวใหม่อีกหน่อยวินเนาะ
แต่ว่า ครับไปลุ้นกันเบิ่งครับสิมีเห็ดหยังแหน่เนาะครับเนาะ
จ้า
ครับ
ไปจ้า
เริ่มต้นเข้ามาก็เข้ามาดงบากคือเก่านะครับดงกระบากใหญ่นี่แหละ
มาเบิ่งเฮ็ดโปกไหวไอ้วิน
นี่แหละครับเห็ด เพิงข้าวแค้นบนนึง
แม่นจ้ะ
ที่ผมบอกอยู่เมื่อวานนี้นะครับ
พอดีงามเลยเนาะมื้อนี้เนาะคุณน่ะ
นี่ครับลักษณะเพิ่น
ลักษณะเพิ่น
พึ่งข้าวแคน นี่น้องนึงนิตนานี่เฮ็ดระโงกบ่
โอ้ยเห็ดละโงกแดง
ทางตัวนั้นจงไว้ เอาตัวพี่ ไปย่างปน แกงกระไดเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับลักษณะเห็ดระโงกแดง นี่อีกหนึ่งหนึ่ง
โอ้
ตูมก็มี
ย ตูมเครื่องก็มีหน่อยวินเนาะ
นี่ ระโงกแดง
เอ้ากระบอกเพิ่นรุดนะ
มาถึงนี่ก็อาศัยเห็ดหลากหลายเนี่ยนะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับจุ่มบานเบิ่นได้อยู่ ตื่มกันครับ
เอาตัวนี้ไว้เพิ่นกินซะ เอาเป็น มองออก เอาไว้เจ้าของเพิ่นนำเนาะ
ดอกนี้เอาคือกันเบิ่งหนึ่ง
บ่ปล่อยไว้ใส่วินขาเพิ่นหมูล่ะ
มามานี่ มาเอาเห็ด
ของแท้ได้บาทนี่
ค่าประจำเฮาครับ เก็บมานี่มือที่สี่ที่หาหรือว่าน้องหนึ่ง
แต่ก็ยังจูมคือเขาหน่อยวินเนาะ
แม่
นี่จูมเพิ่น
งามคือเก่าครับ เมื่อวานตาหนึ่งได้จักโลหนึ่ง
ตาหนึ่งน่ะได้สามโลไอ้วิน
เพราะว่าตาใหญ่หยัดลงเลยนะครับเมื่อวาน
แม่นจ้ะ
อีกครับ
เสีย
จะว่ามันนี่ก็เก็บมาสิได้เป็นตาได้น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
จังเบิ่งนะครับอีกนะครับ
เหมือนเดิมหน่อยวินเนาะ
แหล่งเห็ดมันปูได้ครับเขาลูกนี่ครับ
แล้วก็งามผอมหน่อยวินเนาะ
แม่น
พี่น้องเพิ่นถามว่ากันไกลง่ายกันไกลนี่สิ บ่ถนัดปานใดได้หน่อยวินเนาะ
แม่น สิบ่ค่อยคมน้ำครับ
พี่ ดอกใหญ่เพิ่นเอาดอกใหญ่เพิ่นเปียวิ เรียบเรียงแล้วก็ ชึบ ขานี่งามเนาะคุณ
แม่
แน่นดีจ้ะ จูมจ้า
ขาวอมชมพูแนวนี้ มันป่าบ่น้องหนึ่ง
บ้านเฮาเอิ้นมันปูเนาะ
มันปูมันป่า
จูมเพิ่นจ้ะ อือหือ มีแบบขาสั่นขาเหงาพร้อมน้อยวินนะ
แม่น
ตัวนี้
หลุมใหญ่เพิ่นครับ
ขายาวๆ อ้าว
นะครับ
มาเมื่อใดก็งามคือเก่าหน่อยวินเนาะ
แม่น ดอกใหญ่งามแห่งครับ
นี่จ้ะ
ขนาดกลางนะครับบอกอีกเท่านึง แบบใหญ่ดอกอื้อใหญ่เหลืองๆเนี่ยยังบ่ทันออกอยู่ปีนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
นี่อีกนะครับพุ่น ยายไปเลย อ้อมตีนโพ่นไปเลยนะครับพุ่นนะ ออกไปอ้อมโพ่นหน่วยนี้เลยนะครับนะครับ
เอาเลย มังกรนี่นี่คุณน่ะ
ยังดอกอ่อนๆอยู่ครับ
มันจูมอยู่เนาะคุณนะคะตันๆเลยเด้จ้ะ
อีกเมนูหนึ่งก็เอาเป็ดใส่ซาลาเปาเลยครับ เขาทาแห้งเลยครับ ซาลาเปาใส่เห็ดนะพ่อแม่พี่น้องเคยกินไหมครับ ใส่เห็ดป่า ใส่เห็ดมันปูนั่นเอง
เนียนจ้ะ
ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนำนะครับที่ช่วยแนะนำเมนูมาหมู่บ้านนี้เนาะน้องหนึ่ง
น้อง เมียนจ้ะ
ที่ถามไปนะครับ มีมีเมนูใหม่ๆก็แนะนำมาอีกได้นะครับ คือผมมาแล้วประยุกต์ได้หลายอย่างครับ
ที่เดี๋ยวไป ลอง ลองปรุงมึงหน่อยวินเนาะ
แมน มันปูมันปลา มันกุ้งมีบ่หนึ่งหนึ่งเห็ดมันกุ้ง
ยังบ่ทันพอเด้อวิน
<laughs> เป็น
เป็นแนวใดเนาะ
เห็ดมันกุ้ง ย้ายไปเรื่อยๆ
อุ้ย อึ๊บ ใช่เนาะค่ะเนาะ
ตัวนี้คือขาอยู่เลิกเด้
นี่เด้ให้วินนี่นี่อยู่มือ
เป็นไร
นี่ไก่ๆอย่าฟ้าวใจเย็น
จะขึ้นไปพุ่นรถเด่น ไก่ครับสีเนียนดีแฮง สีครีมเลยครับนี่เนาะ
เนียนจ้ะ อุ้ยมันมันยังเด้อจ้ะนี่น้ำไว้เกาะไว้ไปบ่ได้ เกาะหน้าผาก
นี่นะครับ
<laughs>
เก็บมาเลยหนึ่งหนึ่ง
โอ้ จักสิเอาตัวใดก่อนเออเออโอ้ยอิหยังน้อย เอาทางผีมาก่อนไอ้วิน อุดมสมบูรณ์อยู่โพนบ่เนาะ
<laughs> มักโพ่นที่กันครับ
แต่ว่าส่วนมากก็อยู่น้ำโพนนี่เกิดหลายแห่งเนาะ
แมน ไล่ไปเลยหนึ่ง มันนี่ก็พอเฮ็ดอย่างอื่นอยู่สองอย่างแล้วเนาะ
เห็ดละโงกกับเห็ดผึ่งเนาะ
แมน เพิ่งเขาแขนนะครับ แต่ว่ามันปูนู้หลายแห่งครับ
สุดยอดเห็ดตัวนี้เนาะ นี่ดอกนี่ นอนเศร้ามีแห้งทาอยู่นี่เพิ่นว่า
เสียงแมงเสียงอันนี้อากาศก็เริ่มครึ้มมาอีกแน่แล้วน้องหนึ่ง
ครึ้มแล้วก็แดดครึ้มแล้วก็แดดหน่อยวิน
แม่
พอพุ่น
ขากรอบๆดอกกรอบๆครับ เก็บมานี่ลายมือนี่สิบกว่ากิโลได้น้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับ น้ำบายได้ก็กล่อง
ดังปัด
คอกล่อง
ขอกล้องแล้ว
น่าจะพาเบิ่งตานำอยู่ครับ เพราะว่าเก็บมา
มื้อนี้กระตานี่รุ่นบิ๊กเลยเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นเก็บมาเรื่อยๆนำเนาะครับเพราะว่า
บ่ได้เอา มองได้ ห่างๆกันเนี่ยน้องนึงเก็บเลยเนาะ
แม่นครับก็แบบนั้นนะครับ
มองได้สิเป็น
ที่ก็เก็บคือกันครับเก็บมาก่อนเหมือนกัน
แมน
เพราะว่าแยกกันเก็บก่อนนะครับ นี่นะครับ
เพิ่นน่ะจ้ะสีเพิ่น
ตาใหญ่เลยครับนี่คือมันทายเบิดนั่นสามชั่วโมงแล้วไม่ใช่เวลานะครับ มาวินก็เลยพยายาม
เอาแต่ช็อตเด็ดๆหน่อยวินเนาะ
เอา เด็ดๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ นะครับ รุ่นกระพือปีกนะครับ
นี่รุ่นนี้ล่ะน้องนึงหมักแห้งได้วินก็รุ่นนี้
เต็มตาไว้นะครับ
แม่นจ้ะ
เจ้าน้ำหนักสิบดีคือตูมเลยเนาะ
แม่น
แต่ว่ารสชาตินี่แซ่บคือกัน
แต่ว่าเฮ็ดอันนี้นี่เบาเนาะ
แมน
โอ้เรียกว่าเบาแห้ง
เบาแล้วกับอมน้ำครับบอกอีกทีหนึ่งคลิปนี้ครับ
แม่นจ้ะ รสชาติรสชาติพี่น้องเพิ่นถามมาก็จะเป็นยำกึดๆเลยนี่เนาะไอ้วินเนาะ
แมนเอกลักษณ์ของเพิ่นก็สิ แซ่บครับ
เสียบเลยจ้ะ มึงดอกไอ้วินเนี่ย เบิ่งเบิ่งนึงเก็บออกมาให้เบิ่ง มึงทีละ
เป็นที่นิยมบริโภคอยู่นะครับในทั่วประเทศกับเมืองนอกนำเนาะ
แม่น
แถบนี้ก็เริ่มนิยมแล้วครับ คือผมบอกที่คลิปก่อนๆแหละ ตอนแรกก็ไม่มีไผหูหรอกครับมาถามบาววินก็ เฮ็ดกินปรุงอาหารให้เบิ่งนำเนาะ
แม่นจ้ะ
มีทั้งตูมมีทั้งดอก งะครับ
ดอกน้อยก็ยังมีคือเก่าเด้น้อยวินเนาะ เพิ่นสิเกิดโดนเติบอยู่นั่นน่ะ เป็นสิบหมู่เพิ่นบ่จักเลย
ฝ่าลายแห้งขนาดได้ครับมื้อเช้า ลายเห็ดมันปูนี่บ้างหนึ่ง
ยังบอกว่าท่านถือไปวิน
นี่นะครับ
มันปล่อยเลยวิน
เป็นดอกไม้
เป็นรุ่นจุ่มหน่อยเนาะ
มีทุกรุ่นทุกขนาดอีกแล้วครับมื้อนี้ นี่ครับรุ่นนี้เป็นดอกบือแล้วเนาะ
เมียนจ้ะ
นี่เป็นดอกบือเลยครับเนี่ย เรียกว่าดอกฟักทองเนาะ
เมียนจ้า ด้านนี้เต็มเลยไอ้วินบาทนี่
<laughs> ตาที่จองใหญ่แห้งเลย
ขาที่สองถึงไงถึงสูง
มันเหอะใหม่ไปเลยได้กล่องนี้ บางงาใหม่เนี่ยนะครับเนี่ยนี่แหละ เป็นขาใหญ่เนาะ
เมียนจ้ะ
ขาใหญ่
สมบูรณ์เหี้ยตัวนี้
ดอกใหญ่ครับ
ขาใหญ่ดอกก็ใหญ่ ขึ้นมา
แต่ขึ้นหางนี่ก็สิราคาสูงเนาะน้องหนึ่งเนาะ
เมียนอยู่
แพ็คดีๆครับ นี่ครับ
ผู้ขาขาเหนียวอาดลาด ปลาตุปุกนะ อือมานำซะเนาะเอ้ยผมมานำ
ดอกใหญ่เลยเนาะ
นี่จ้ะ เป็นน้ำหมองเลยวิน
มองใหญ่มองน้อยนะครับ
มองกำลังสิเกิดก็มี
แสดงว่าบ่เบิดง่าย เฮ็ดแนวอื่นก็บ่ทันออกดอกครับ
บ่เบิดง่าย
แต่ว่าก็เห็นอยู่ได้ละจนบานก็มี
ตัวนี้หมด พี่แล้วแต่พูดเลย
หากบ่ทันหลายเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เฮ็ดแนวอื่นครับ
นี่ละงูก็ได้เนาะ
อืม
เลือกเอา อ่ะ
อีกนะครับ
พี่เลย
หลายเห็นครับไม่ได้ครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาพี่น้องเก็บเห็ดมันปูนำกันอีกครับ
อืม
พี่น้องหนึ่งให้ทางพี่เลย เปิดใบมันออกเบิ้ง เครือมันบ่
แม่น ใบมันนกเด้นั่นไอ้วิน รุ่นเบิ่งกระตายใหญ่เฮานี่สิไปเต็มอยู่ไส แต่ว่ากระตาหนึ่งใหญ่หนึ่งน่ะเต็มแล้วเนาะ นี่เด้เอ้ย ขาเพิ่นเนี่ยอู้คุณน่ะ งามแฮง
โอ้ยหนึ่งยายไปทางหน้าเพิ่นอีกพุ่น
คุณดิ จ้ะ ขา
เก็บใบไม้ออกก็สิกากสากอยู่แนวนี้ครับ
โอ้ ย เก็บออกกับปิดลูกเพิ่นไว้คือเก่าน้อยวินเนาะ
แม่น
บัดยามเก็บแล้วเพิ่นละจ้ะ
ห่มกระบากคือเก่าเด้อครับ
มีลูกหน่อยเพิ่นเนาะ
แม่น
นอนกดดินงงแงงเลยจ้ะแม่
แต่ว่า เห็นเก็บซุมื้อหลายๆเนี่ยนี่เอา ลงไปแล้วลงปล่อยคลิปปล่อยหยังไปแล้วก็ยะบ่ย่างนี่น้องหนึ่งเฮ็ดนี่เนาะ
แม่นจ้า
พ่อแม่พี่น้องก็สร้างดีครับ
โอ้คุณเดไอวินแซวอยู่ โอ
อีก้นะครับ
ย เอาตัวผีก้อนไอวิน
อืมเป็นจีๆเลยครับ นะครับมา
หยุมขึ้นมาแล้วก็ตัดขาเลยจ้ะ
มันนี่ก็อาจจะพาเอา ไปอันนี้ไปจักนั่นหนึ่งเนาะ
พาพี่น้องไปสั่งเบิ่งไว้ได้จักลูกบ่ไอวิน
แม่นแต่ละมือครับเพราะว่าท่านได้พาเบิ่งเนี่ยเก็บมาหลายมือแล้วบ่ท่านได้ ไปเบิ่งตอนเทออกร่วมกันหลายๆอยู่เนาะ
ไปเบิ่งกับน้องกูเกิลพอดีบ่
พาไปหาน้องกูเกิลนำอยู่บ่จักครับมีพญามีใหญ่ถามหาอยู่นะครับ ก็ถ้าตามกันเบิ่งนะครับทันทีอันนี้ ทันทีอยากฮู้ว่าเป็นจังไดเทออกแล้วเฮ็ดจังไดก็จะเอาไปล้างซื่อๆนี่แหล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
จะน้ำหนักคนสิได้จักโลน้อยวินเต็มตาใหญ่นี่เนาะ
แม่นสิพา
หรือว่าสิเต็มหรือบ่เต็ม
เดี๋ยวเตรียมตาหนึ่งเลยครับ
นะ
จังว่ามื้อนี้บ่ได้ถ่ายเบิดซุดอกนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เสียเวลาเพื่อไป เฮ็ดให้เบิ่งยามอีกเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ หลายแห่งเนาะน้องหนึ่งเนาะ
หลายอีหลีจ้ะหลายอีหลีพุ่นละ
เออนะครับ หมุนกล่องเสียเลยครับ
อ๋อ ตัวนี้ก็เป็นจุ่มเป็นเงาจ้ะ สามดอก
ส่วนนี้สิลงเพิ่นได้นี่ เอาไปนำนี่ เดี๋ยวเพิ่นสิอยู่บ่มีหมู่ พอดีบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะฝุ่นอยู่ทางในพุ่นอีกเด้
อีกครับ ดอกงามดอกมุกแห้งครับมื้อนี้ก็ได้ จุ่มเป็นหมู่เลยครับ
พื้นที่ค่อนข้างคับแคบเนาะ
<laughs> ไม่ลมทับนะครับ นะครับมองเก็บ <laughs> ไม่ไม่เบิดทนนะครับพายเป็นหลุมลงมาทับ นะครับ เป็นกอเป็นกอเลยครับ มันเป็นคอบนตรงนึง
เป็นเห็ด
เป็นกออย่างเดียวครับมันเป็นคอเป็นคอ นี่แหละนะครับสภาพดงบากนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงหาสิบเอ็ดเลยครับเวลานะครับนี่แหละครับซึ่งสภาพหลังเขา เป็นป่าใหม่พุ่นนะครับเนี่ยไป ต้นบากเป็นช่างล้างอยู่นะครับ ต้นแม่พันธุ์เฮ็ดเพิ่นนะครับผม หนึ่งมานางขายพี่แล้วนะครับจะได้พาลงเมื่อบ้านเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่ค่ะจะพาไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งยอดอยู่บ้านนำบ่ได้จักกิโลนำน้อยพี่น้องไปหาน้องกูเกิลนำพอดีแหล้วเนาะ
แม่นเฮ็ดกับสองตาใหญ่เลยครับพุ่นนะ
สองตาใหญ่เลยจ้ามื้อนี้
พุ่นนะครับ ไปเดินทางลงไปนี่แหละครับเส้นทางลงไปนี่พายพุลตาลงไป เอาหันตาหนึ่ง อ่ะพอกันเท่านึงอีกอยู่บ้านพุ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าเดินทางลงไปนี่ก็ไกลเติบครับจะจังหวัด
เพื่อสิฮอดบ้านอีกสองชั่วโมงนะจ้ะ
แม่นครับไป
ปะ
เพิ่งเลี้ยงขาลาย
โอ้ย
ยางมานำทางนะครับ <laughs> ทางลงเหนือ อ่ะนะครับลงมาหอดบ้านตอนนี้ก็เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีนะครับใช้เวลาเดินทางอยู่สองชั่วโมงกว่าๆนะครับ เพราะว่าทางค่อนข้างลำบากฝนตก น้องกุ๊กเกิลก็อยู่บ้านพอดีสวัสดีจ้าเร็ว
ดูจ้าเนี่ยลูก
สวัสดีจ้า
สวยๆก้มพร้อมก้มพร้อมเนี่ยเร็ว
<laughs> อ่ะมาสั่งมึงนะครับ
อ่ะ สร้างสังกะตาจังสังกะตาออกหน่อยวินเนาะ
แมน นี่ครับตาแหลกครับ
ได้เท่าไหร่ ตาแรกได้เท่าไหร่ ตาแรกเท่าไหร่น้องกูเกิล
สามกิโลนะครับสามกิโลสามขีด
สามกิโลสามขีดเทเลยหน่อยวินเนาะ
อ่าเทลงบาน โอ้นะครับเทลง
อู้เซ่ลุง
อู้เทลงเลย
เออ เก็บใจเก็บใจ
พี่ไอวินไอตานี่อีก
อ่ะมาตาที่สองครับบาน
ตาที่สอง
ตานี่ใหญ่กว่าเด้ครับ
เท่าไรวิน
ตานี่สี่กิโล
สี่กิโลหนึ่งขีด
หนึ่งขีด
จ้าจ้าเดี๋ยว
อ่าเทลงทางกูเกิลท้ายเพิ่น
เออเฮ็ดเฮ็ดนะโยก โอเค
พี่
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะมันสิได้เทสองขาดพุ่นบอยวิน โอ้ยเฮ็ดหลายบ่ลูก เฮ็ดหลายเฮ็ดหลายบ่ โอ้ยเฮ็ดหลายนี่โอ้ยเก็บใส่เก็บใส่ เอาสั่งกระตาบาดเดวินสั่งกระตาออกกัน
นี่นะครับ พูดนะโอ้ย อ่ะสั่งกระตา
กระตาได้แปดขีด
แปดขีดนะครับ
ลบศูนย์จุดแปด
สอนกันเนี่ยนี่แล้วนะครับ
ได้หกโลหกมือนี้
เห็ดรวมเบิดมันนี่หกกิโลหกขีดนะครับ บานนี้ก็จะเอาไปล้างนะน้องนึงเนาะ
แมนจ้ะจะเอาไปล้างอีกเนาะ
เก็บใส่กระมังน้ำนะครับผีกระมังก็เตรียมไว้แล้วนะครับ
แมนจ้ะเก็บใส่ลูกเก็บใส่
ล้างแล้วก็จังสิลวกสิซีนนะครับเนาะ
แมนจ้า
ประมาณนี้แหละครับแต่ละมือเก็บมาก็บ่ทันได้เฮ็ดเบิ่งแนวนี้จักเทื่อนะครับ
เอามาสั่งให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งนำเนาะ
แม่นก็จะเป็นเห็ดระโงก แก๊กดอกหนึง
เฮ็ดละโงกสามจูมกับอีกบานเพิ่นเนาะ
อ่ะเก็บใจน้ำตัวนี้
อืมเก็บใส่ละ
เห็ดเพิงข้าวแค้นดอกหนึงนะครับ
นี่
นี่แหละนะครับเป็นเห็ดมันปู โอ้งามแห้งนะครับพุ่นนะ
สีสันสดใสเนาะ
แม่นครับ เห็ดหยัง
ตัวนี้นี่เห็ดมันปูอีหล่าเบาเบิ่ง
ดิ่งดิ่ง
เห็ดมันป
ว่าเบิ่งว่าเบิ่งู
หนัง
มันปู
พี่แนมมาพี่แนมแนมมาพี่
ใส่ใส่บอกพ่อใหญ่แม่ใหญ่นั่นเห็ดหยังนี่เห็ดมันปูบ่
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังก็
เห็ดหยังก็เห็ดมันปูจ้า เออ
จังน้อยก็สิได้พาไปเข้าโรงเรียนแล้วเด้นี่นะครับ แม่นบ่น้องหนึง
จ้า
ไปเข้าโรงเรียนได้
ไปเข้าโรงเรียนปีหน้านี่แหละเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นอนุบาล อนุบาลสามบ่เพิ่นเอิ้น
อนุอนุบาล สองปีสามปีกว่านี่เลย
อนุบาลอนุบาลสามนะครับก่อนจังมาอนุบาลสองแล้วก็เป็นอนุบาลหนึ่งหรือว่าเด็กเล็กนะครับ ก็สองปีสามปีสามปีเนาะ
ช่วยบ่จ้ะ
จัง เวลาครับพฤษภาปีหน้าพุ่นละครับสามปี Google นะครับเนาะน้อง Google โอ้ยอย่าไปดมเห็ด
เอาไว้เอาไว้เอาไว้นี่ไว้นี่
หอมบ่
เออเห็ดมันปู
เอ้ยนะครับ
อ่าเห็ดมันปู เอาไว้ดีๆสวยๆเอาไว้เร็วๆ
อ่าทุจ้าอีกเท่านึงเร็วทุจ้าอีกเท่านึง
เอาทุจ้าสวยๆกันนะทุจ้าสวยๆทุจ้า
บ๊ายบายนะบ๊ายบายนะเร็วๆ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บด้วย อืม พี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงก็ไปวิ่งพาพี่น้องขึ้นภูเนาะจ้ะมันขนาดเลยจ้ะเป็นเห็ดมันปูเนาะจ้ะได้หกโลหกเลยจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถือใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับใบมินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอมินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดหรือว่าหาเห็ดหม่องใดไม้ใดพี่น้องก็สิได้ฮู้พิกัดแล้วก็สิได้เข้าหาเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพอกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับการขึ้นเขาเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่ามื้อนี้นะครับผม ส่วนมากก็ยังเป็นเห็ดมันปูนะครับผมในวันศุกร์ที่สามสิบสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่นะครับผมมื้อนี้ก็มานขนาดนะครับแต่ว่าบ่ได้ถ่ายเบิดสุดอกนะครับคือบอกไว้นะครับมื้อนี้ก็พามา ชั่งกิโลเบิ่งนะครับมาหาน้องกูเกิลนำนะครับผม ก่อนจากกันวันนี้นะครับผมขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการนะครับผิดพลาดประการใดตอบช้าบ่ทันใจ กราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านไว้นำนะครับผม อย่างหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เป็นประจำขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านนะครับที่เขามารับชมคลิปจงประสบแต่โชคดีโชคหมาน อย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพบกัน
ทุจ้าพ่อวินนะ
คลิปใหม่มือใหม่ครับผม
บาย บ๊ายบาย
อีกกองมา
จ้า